คุณเคยเห็นคลิปที่เปลี่ยนทั้งประเทศเพียงชั่วข้ามคืนหรือไม่ แม่ชราธรรมดาคนหนึ่งกลับกลายเป็นศูนย์กลางความลับดำมืด ตำรวจที่ควรปกป้องกลับใช้กำลังกับเธอต่อหน้าผู้คน แต่สิ่งที่ถูกถ่ายไว้กลับเปิดเผยความจริงที่ไม่มีใครคาดคิด เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ความรุนแรงบนถนน แต่เป็นประตูสู่ปริศนาที่ใหญ่กว่าทั้งประเทศ และเบื้องหลังนั้นซ่อนใครบางคนที่ไม่อยากให้คุณรู้ ถ้าคุณอยากรู้ว่าความจริงคืออะไร อย่าพลาดสักวินาทีเดียว และอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวสุดเข้มข้นที่เราจะเล่าให้คุณฟัง ตำรวจใช้กำลังกับแม่ชรา แต่คลิปที่หลุดออกมาเปลี่ยนทั้งประเทศ ลมเย็นยามเช้าพัดผ่านถนนเงียบสงัดในชุมชนเล็กๆ แม่ชราสวมผ้าถุงสีเก่ามือสั่นถือถุงพลาสติกขุ่นๆเดินช้าๆกลับจากตลาด เสียงรองเท้าบูทต่อหนักกระทบพื้นดังใกล้เข้ามา ตำรวจสองนายยืนขวางตรงหัวมุมถนน แสงแดดยามสายสะท้อนเงายาวทาบพื้นปูนแตก แม่ชรายกสายตาขึ้นดวงตาขุ่นมัวเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น ยายไปไหน เสียงกระแทกดังแข็งกระด้าง เธอตอบเบาเสียงสั่นว่า ยายแค่กลับบ้าน เสียงหัวเราะสั้นๆของตำรวจนายหนึ่งทำให้บรรยากาศยิ่งน่ากดดัน มือหนาคว้าแขนเหี่ยวย่นของแม่ชราอย่างไม่ปราณี ร่างเล็กโงนเงนเกือบล้มแต่ถูกกระชากกลับ ผู้คนรอบๆหยุดยืนมองแต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ กลิ่นฝุ่นคละคลุ้งในอากาศเสียงฝีเท้าวิ่งเบาๆดังจากมุมถนน เด็กวัยรุ่นคนหนึ่งหยิบโทรศัพท์ขึ้นมามือสั่น เลนส์สะท้อนภาพเหตุการณ์ทั้งหมดชัดเจน เสียงแม่ชราร้องขอความเมตตาทำให้หัวใจของผู้ที่แอบถ่ายสั่นสะท้าน ตำรวจผลักแม่ชราลงนั่งกับพื้นปูนแข็งเสียงกระแทกดังก้อง รอบตัวเต็มไปด้วยความเงียบงันเหลือเพียงเสียงหอบหายใจทีของเธอ ดวงตาของคนที่มองอยู่เต็มไปด้วยความโกรธและความกลัวปนกัน เด็กหนุ่มกดบันทึกภาพต่อโดยไม่ลังเล ไม่กี่ชั่วโมงต่อมาคลิปนั้นถูกส่งต่ออย่างรวดเร็ว หน้าจอโทรศัพท์ทุกบ้านปรากฏภาพแม่ชราที่กำลังถูกทำร้าย เสียงวิพากษ์ดังขึ้นเหมือนไฟลามทุ่ง ทุกถ้อยคำที่ผู้คนพิมพ์ออกมาเต็มไปด้วยแรงสะเทือนใจ ตำรวจในคลิปถูกตามล่าไปทุกมุมออนไลน์ ชื่อเสียงสั่นคลอนความโกรธของผู้คนกลายเป็นคลื่นใหญ่ คลิปที่ใครบางคนถ่ายไว้กลาย เป็นเรื่องที่ทั้งประเทศต้องหันกลับมามอง ทุกสายตาต่างตั้งคำถามว่าเหตุใดความเมตตา จึงหายไปจากหัวใจของผู้ที่ควรปกป้อง โทรศัพท์ในมือเด็กหนุ่มสั่นสะท้านด้วยการแจ้งเตือนไม่หยุด คนกดแชร์กดส่งต่อคลิปสั้นๆ กระจายออกไปเหมือนคลื่นทะเล เสียงหัวใจของเขาเต้นแรงไม่รู้ว่ากำลังทำสิ่งที่เสี่ยงหรือไม่ แต่สายตาของเขายังจ้องภาพแม่ชราที่ถูกผลักลงพื้นไม่วาง ค่ำคืนนั้นแสงไฟตามถนนส่องลงบนผนังบ้านไม้เก่า แม่ชรานั่งกอดเข่าในความมืดเสียงหอบยังไม่หยุด รอยช้ำบนแขนและไหล่เหมือนรอยตราที่ไม่มีวันลบ เสียงรถมอเตอร์ไซค์ผ่านไปมาเป็นครั้งคราวยิ่งทำให้เธอหวาดกลัว ในอีกมุมหนึ่งของเมืองสถานีตำรวจเต็มไปด้วยเสียงโทรศัพท์ดังไม่หยุด ผู้บังคับบัญชานั่งหน้าขรึมมองจอมอนิเตอร์ที่กำลังฉายคลิปซ้ำๆ เสียงของประชาชนในคอมเมนต์ดังขึ้นราวกับฝูงชนอยู่ตรงหน้า บางคนตะโกนเรียกร้องความยุติธรรม บางคนสาปแช่งผู้ที่สวมเครื่องแบบนั้น นายตำรวจที่อยู่ในคลิปเหงื่อไหลท่วมหน้า เขาพยายามอธิบายแต่เสียงของเขาถูกกลบด้วยคลื่นโกรธ สายตาของเพื่อนร่วมงานเต็มไปด้วยความกดดัน ไม่มีใครอยากรับรู้ว่าเรื่องนี้จะพาไปสู่จุดจบแบบใด ขณะเดียวกันเด็กหนุ่มผู้ถ่ายคลิปกลับรู้สึกหวาดหวั่น หน้าจอโทรศัพท์ของเขาสว่างตลอดทั้งคืน ข้อความส่วนตัวมากมายถูกส่งเข้ามา บางคนขอบคุณที่กล้าทำในสิ่งที่คนอื่นไม่ทำ แต่บางข้อความกลับขู่ให้เขาลบคลิปทันที รุ่งเช้าเสียงไก่ขันแว่วมากับลมเย็น แม่ชรายังไม่ออกจากบ้านดวงตาแดงก่ำจากน้ำตาที่ไหลทั้งคืน เธอคิดถึงคำพูดที่ตำรวจพูดซ้ำๆว่า อย่ามายุ่งอีก หัวใจสั่นกลัวจนไม่กล้าก้าวออกไปแม้แต่หน้าประตู ชาวบ้านเริ่มมารวมตัวกันหน้าบ้านแม่ชรา เสียงกระซิบเสียงตำหนิเสียงถามว่าความยุติธรรมอยู่ที่ไหน กล้องมือถือหลายเครื่องเริ่มหันมาที่เธอ ทุกภาพทุกคลิปกลายเป็นพยานที่ไม่มีใครอาจปฏิเสธ ไม่กี่ชั่วโมงต่อมารถตู้สีดำมาจอดหน้าบ้าน ชายในชุดสูทเข้ามาแนะนำตัวว่าเป็นนักข่าว เขาขอสัมภาษณ์แม่ชราเสียงนุ่มทว่ามีแรงกดดัน แม่ชรามองกล้องแล้วส่ายหัวเบาๆ ดวงตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่ไม่อาจเล่าเป็นคำพูด เด็กหนุ่มที่ถ่ายคลิปยืนอยู่ด้านหลัง เขายกโทรศัพท์ขึ้นอีกครั้งบันทึกทุกวินาที เสียงนักข่าวถามคำถามย้ำๆว่ายายอยากบอกอะไรกับสังคม แม่ชราเงียบแต่หยดน้ำตาไหลลงแก้มช้าๆ ภาพนั้นกลายเป็นจุดที่ทำให้เรื่องราวรุนแรงยิ่งขึ้น สื่อใหญ่เริ่มหยิบเรื่องนี้ไปออกอากาศ จอทีวีในร้านอาหารเต็มไปด้วยภาพแม่ชรานั่งร้องไห้ ผู้คนหยุดกินเงยหน้ามองด้วยความเงียบ ทุกคนรู้สึกเหมือนกำลังได้เห็นความจริงที่ไม่ควรเกิดขึ้น ขณะเดียวกันตำรวจที่อยู่ในคลิปถูกสั่งพักงานทันที เสียงเขาตะโกนโวยวายในห้องสอบสวนดังลั่น เขาพยายามบอกว่ามีเหตุผลบางอย่างที่ไม่มีใครรู้ แต่ไม่มีใครสนใจฟังคำพูดทั้งหมดถูกกลบด้วยเสียงโกรธแค้นของสังคม ค่ำคืนนั้นเด็กหนุ่มเดินกลับบ้านคนเดียว ท้องฟ้ามืดสนิทมีเพียงแสงไฟถนนส่องเป็นจุดๆ เสียงฝีเท้าแผ่วๆตามหลังเขามา หัวใจเต้นแรงเขาหันกลับไปมอง ร่างชายสองคนในชุดพลเรือนยืนอยู่เงียบๆ พวกเขาก้าวเข้ามาใกล้พร้อมคำพูดเบาๆ ลบคลิปซะก่อนที่ชีวิตแกจะลำบาก เด็กหนุ่มถอยหลังดวงตาเบิกกว้าง เสียงโทรศัพท์ในกระเป๋าดังขึ้นพอดี เขาคว้ามือถือขึ้นมาเห็นข้อความจากเบอร์ไม่รู้จัก ข้อความเพียงประโยคเดียวทำให้เขาแทบหยุดหายใจ อย่ากลัวไปมีคนอยู่ข้างแกเสมอ เขาเหลือบตามองชายสองคนนั้น หัวใจเต็มไปด้วยความสับสนใครกันที่ส่งข้อความมา เพราะตอนนี้เขาไม่รู้ว่าใครคือศัตรูและใครคือมิตร คืนถัดมาคลิปใหม่ปรากฏในโลกออนไลน์ คลิปนี้ไม่ใช่ของเด็กหนุ่ม แต่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดอีกมุม มันเผยให้เห็นว่าตำรวจที่ผลักแม่ชรามีการกระซิบกับใครบางคนก่อนหน้า เงามืดของบุคคลที่ไม่ชัดเจนปรากฏอยู่ด้านหลัง ผู้คนเริ่มตั้งคำถามว่ามีใครสั่งการอยู่เบื้องหลังหรือไม่ เรื่องนี้ไม่ใช่เพียงการใช้กำลังกับแม่ชราอีกต่อไป แต่มันเริ่มกลายเป็นปริศนาที่เกี่ยวพันกับอำนาจลึกลับ สังคมทั้งประเทศหยุดหายใจทุกสายตา จับจ้องไปยังคลิปใหม่ ไม่มีใครคาดคิดว่าเรื่องที่เห็นจะลึกซ่อนเร้นกว่าที่คิด ตำรวจนายที่ถูกพักงานถึงกับหน้าซีด เขารู้ว่าความลับที่เขาปกป้องกำลังถูกเปิดเผย และหากความจริงทั้งหมดปรากฏ มันอาจทำให้ไม่เพียงเขาแต่คนในตำแหน่งสูงกว่าต้องพังลงไปด้วย เด็กหนุ่มอ่านข่าวบนหน้าจอด้วยมือสั่น เขารู้ทันทีว่าตัวเองไม่ใช่เพียงพยานธรรมดาอีกต่อไป เขาได้ก้าวเข้าไปในเกมที่อันตรายที่สุด เกมที่เต็มไปด้วยเงามืดการโกหก และความจริงที่ใครบางคนไม่อยากให้เปิดเผย กลางดึกเสียงเคาะประตูบ้านแม่ชราดังขึ้น เธอลังเลแต่เมื่อเปิดออก เด็กหนุ่มยืนอยู่ตรงหน้าเหงื่อท่วมหน้าและหอบหนัก ยาย มันไม่ใช่แค่เรื่องของยายแล้ว เสียงของเขาสั่นแต่แววตามุ่งมั่นไม่เคยชัดเจนเท่านี้มาก่อน แม่ชรามองเด็กหนุ่มนิ่งๆก่อนน้ำตาจะรินอีกครั้ง เธอไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะต้องเจอกับอะไร แต่ในหัวใจที่อ่อนแรงของเธอมีประกายบางอย่างส่องขึ้นมา ครั้งแรกในชีวิตเธอรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้อยู่เพียงลำพัง แม่ชราหายใจลึกพยายามสงบใจ เธอเช็ดน้ำตาด้วยมือสั่นๆ เด็กหนุ่มนั่งลงข้างๆดวงตายังเต็มไปด้วยความกังวล ไฟสลัวจากหลอดเล็กบนเพดานส่องให้เห็นรอยช้ำบนแขนชัดเจน เสียงโทรศัพท์ของเด็กหนุ่มดังขึ้นอีกครั้ง ข้อความใหม่ปรากฏขึ้นบนหน้าจอ มีคนตามดูอยู่ระวังตัว เขารีบเก็บมือถือเข้ากระเป๋าหัวใจเต้นแรง เสียงฝีเท้าผ่านไปหน้าบ้าน ทั้งคู่เงียบกริบไม่กล้าขยับ เงาสะท้อนบนผนังเลื่อนผ่านเหมือนมีใครยืนอยู่ แม่ชราจับแขนเด็กหนุ่มแน่น ทันใดนั้นมีเสียงเคาะประตูดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้หนักและถี่เหมือนต้องการบุกเข้า เด็กหนุ่มหันไปสบตาแม่ชรา เธอส่ายหัวชี้ให้เขาหลบหลังประตู เสียงเปิดประตูไม้ดังเอียด ชายในชุดสูทดำสามคนก้าวเข้ามา สายตาแข็งกร้าวกวาดมองทั่วห้อง หนึ่งในนั้นเอ่ยเสียงเย็นยาย มีคนอยากคุยด้วย แม่ชราตัวสั่นมือกำเสื้อตัวเองจนยับ เด็กหนุ่มกัดฟันแน่นแต่ไม่ออกมา ชายสูทดำยื่นซองสีน้ำตาลมาวางบนโต๊ะ นี่คือทางออกถ้าไม่อยากให้เรื่องมันแย่ไปกว่านี้ แม่ชรามองซองอย่างลังเล เสียงหายใจถี่ดังชัดในห้องเงียบ เธอยกมือช้าๆแต่หยุดกลางอากาศ น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว ชายสูทดำขยับเข้าใกล้มากขึ้น รับไว้แล้วอยู่เงียบๆ แม่ชราไม่ตอบดวงตาจับจ้องซองนั้น แต่เด็กหนุ่มทนไม่ไหวกระโจนออกจากที่ซ่อน อย่ามายุ่งกับยาย เขาตะโกนลั่น ชายสูทดำชะงักหันขวับมามอง สายตาเย็นชาทำให้เด็กหนุ่มขนลุก หนึ่งในนั้นยิ้มบางๆแล้วพูดว่า เด็กนี่เอง เจ้าของคลิป เด็กหนุ่มหน้าเสียมือกำโทรศัพท์แน่น เขากดบันทึกเสียงทันทีแม้ จะไม่รู้ว่าจะช่วยได้หรือไม่ ชายสูทดำหัวเราะเบาๆ แกคิดว่าของเล่นในมือจะช่วยแกได้เหรอ บรรยากาศกดดันจนหายใจแทบไม่ออก แม่ชราลุกขึ้นยืนแม้ร่างกายอ่อนแรง เธอเอ่ยเสียงสั่น อย่าทำอะไรเด็กเลย น้ำเสียงเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ทันใดนั้นเสียงหวอรถตำรวจดังแว่วมาใกล้ ชายสูทดำสบตากันก่อนรีบเก็บซองกลับ พวกเขาถอยออกจากบ้านอย่างรวดเร็ว แต่ก่อนจากไปหนึ่งในนั้นหันกลับมากระซิบ นี่เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น เสียงเครื่องยนต์รถดับหายไปในความมืด เด็กหนุ่มยังคงยืนนิ่งเหงื่อชุ่มทั้งตัว แม่ชราทรุดตัวลงกับเก้าอี้ร่างสั่นสะท้าน เธอรู้ว่าเรื่องนี้ไม่ได้จบง่ายๆ เช้าวันต่อมาข่าวใหม่ดังสนั่นทั่วประเทศ คลิปจากกล้องวงจรปิดอีกมุมถูกปล่อยออกมา ภาพเผยให้เห็นชายสูทดำเข้าออกสถานีตำรวจ ผู้คนเริ่มสงสัยว่าใครกันแน่ที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมด เสียงเรียกร้องความจริงดังยิ่งกว่าเดิม ผู้คนออกมาชุมนุมถือป้ายเรียกร้องความยุติธรรม ถนนเต็มไปด้วยเสียงตะโกนเสียงกลองและเสียงโห่ร้อง เด็กหนุ่มเดินท่ามกลางฝูงชนมือยังถือโทรศัพท์แน่น ทันใดนั้นโทรศัพท์สั่นอีกครั้ง ข้อความสั้นปรากฏขึ้น อย่าหยุดเธอคือกุญแจของเรื่องนี้ เขาเงยหน้าขึ้นดวงตาเปล่งประกายด้วยความกล้า ฝูงชนหันไปมองหน้าจอยักษ์ย้ายที่ติดตั้งกลางลาน คลิปใหม่ถูกฉายออกมาแบบสดๆ เป็นคลิปเสียงการสนทนาลับ เสียงผู้มีอำนาจระดับสูงเอ่ยชัดเจน จัดการแม่ชราให้เงียบเรื่องนี้ ต้องไม่แพร่ไปถึงสาธารณะ เสียงคนดูร้องตกใจดังสนั่น ชื่อของบุคคลนั้นถูกเปิดเผยชัดเจน ทั้งประเทศเหมือนหยุดนิ่งในวินาทีนั้น ความจริงที่ซ่อนเร้นถูกฉีกเปิดกลางแสงสว่าง เด็กหนุ่มมองภาพนั้นด้วยมือสั่น เขารู้แล้วว่าการต่อสู้ครั้งนี้ใหญ่เกินกว่าที่คิด แม่ชรายืนอยู่ข้างๆน้ำตาเอ่อในดวงตา เธอกระซิบเบาๆ ว่า ความจริง มันเริ่มออกมาแล้ว เสียงตะโกนดังขึ้นทั่วลาน พวกเราไม่ยอมอีกต่อไป คลื่นมนุษย์เคลื่อนไหวไปพร้อมกัน เสียงดังสะเทือนจนท้องฟ้าเหมือนสั่นไหว แต่ในเงามืดของอาคารสูง เงาร่างลึกลับยืนมองทุกอย่างเงียบๆ ดวงตาเย็นชาจ้องไปที่เด็กหนุ่มและแม่ชรา ริมฝีปากขยับช้าๆ เกมนี้เพิ่งเริ่มต้นจริงๆ เงามืดยืนสงบนิ่งอยู่บนตึกสูง แสงไฟจากถนนส่องให้เห็นเพียงโครงร่างลางๆ เขายกโทรศัพท์ขึ้นแนบหู เสียงหัวเราะเบาๆหลุดออกมา พวกมันคิดว่าชนะแล้วงั้นหรือ เด็กหนุ่มยังคงยืนอยู่ท่ามกลางฝูงชน เสียงตะโกนเรียกร้องดังรอบด้าน แม่ชราจับแขนเขาแน่นเหมือนกลัวจะหายไป สายตาของเธอเต็มไปด้วยความหวัง แต่ลึกๆก็ยังแฝงความหวาดกลัว บนจอยักษ์คลิปยังเล่นต่อ เผยให้เห็นบทสนทนาที่ตัดไม่หมด เสียงอีกคนดังขึ้นชัดเจน จัดการเด็กคนนั้นด้วยเขาอันตรายเกินไป เด็กหนุ่มหน้าซีดหัวใจหยุดเต้นชั่วขณะ ฝูงชนเริ่มหันมามองเด็กหนุ่ม เสียงซุบซิบดังไปทั่ว เขากลายเป็นศูนย์กลางของเรื่องราว แม่ชรามองเขาด้วยสายตาววอน หนีไปเถอะลูกอย่าอยู่ตรงนี้ แต่เด็กหนุ่มส่ายหัวแรง ผมจะไม่หนีอีกแล้ว เสียงของเขามั่นคงกว่าที่เคย ฝูงชนเงียบลงราวกับรอฟัง ทุกสายตาจับจ้องที่เขา ทันใดนั้นเสียงระเบิดควันดังสนั่น หมอกหนาทึบปกคลุมทั่วลาน เสียงกรีดร้องดังขึ้นรอบทิศ ผู้คนวิ่งหนีกระเจิง เด็กหนุ่มรีบคว้าแขนแม่ชราลากออกจากจุดนั้น เงาร่างหลายคนปรากฏขึ้นในควัน ชายชุดดำถือกระบองวิ่งตรงเข้ามา เด็กหนุ่มกอดแม่ชราไว้แน่น เสียงตะโกนดังปกป้องยายไว้ก่อน กลุ่มชาวบ้านรีบเข้ามาขวางทางชายชุดดำ การปะทะเกิดขึ้นวุ่นวาย เสียงไม้กระทบดังสะท้อน เสียงร้องเจ็บปวดดังไม่หยุด แต่ท่ามกลางความโกลาหลเด็กหนุ่มมองเห็นร่างหนึ่งยืนอยู่ไกลๆ เงาร่างนั้นไม่เข้าร่วมต่อสู้ แต่ยืนกอดอกมองด้วยรอยยิ้มเย็นชา เขาคือคนเดียวกับที่ยืนบนตึกสูงเมื่อครู่ สายตาคมกริบจ้องตรงมาที่เด็กหนุ่ม ทำให้หัวใจเด็กหนุ่มเต้นแรงจนแทบหลุดออกมา แม่ชรารู้สึกได้ถึงความผิดปกติ เธอกระซิบเบาๆ มีใครบางคนเฝ้ามองอยู่ เด็กหนุ่มหันขวับไปทางเงาร่างนั้น แต่ทันใดนั้นเงาก็หายไปในควัน เหลือเพียงความว่างเปล่า เสียงไซเรนดังใกล้เข้ามา รถพยาบาลและตำรวจจำนวนมากเข้ามาในพื้นที่ แต่ครั้งนี้ผู้คนไม่ถอย พวกเขายืนตะโกนต่อหน้ารถตำรวจ เราต้องการความจริง เด็กหนุ่มถูกดันขึ้นไปยืนบนรถบรรทุกเล็ก เขายกโทรศัพท์ขึ้นสูง ไฟจากหน้าจอส่องสว่างในหมอกควัน เรามีหลักฐานมากกว่าที่พวกเขาคิด เสียงของเขาดังก้องไปทั่วลาน ฝูงชนโห่ร้องสนับสนุน แม่ชรายืนข้างล่างน้ำตาไหลอาบแก้ม เธอรู้แล้วว่าความจริงกำลังถูกเปิดเผยทีละน้อย แต่ก็รู้ด้วยว่าความอันตรายกำลังใกล้เข้ามา คืนนั้นเด็กหนุ่มกลับไปบ้านพร้อมแม่ชรา ไฟในบ้านทุกดวงถูกปิดเหลือเพียงตะเกียงเล็ก เสียงลมพัดแรงจนหน้าต่างสั่น เด็กหนุ่มนั่งลงบนพื้นตรวจสอบโทรศัพท์ ในเครื่องมีไฟล์เสียงใหม่ที่ไม่เคยเปิดมาก่อน เขากดเล่นทันที เสียงผู้ชายดังออกมา ถ้าแกยังไม่หยุดแกจะเจอสิ่งที่ไม่คาดคิด เสียงนั้นคือเสียงเดียวกับในคลิปสนทนาลับ เด็กหนุ่มขนลุกซู่ดวงตาเบิกกว้าง แม่ชรามองเขาอย่างสงสัย เสียงใครกัน เด็กหนุ่มไม่ตอบเขาเพียงแต่มองหน้าจอ ไฟล์เสียงเล่นต่อไป ความจริงไม่ใช่แค่เรื่องยาย แกเองก็เกี่ยวข้องโดยไม่รู้ตัว หัวใจเด็กหนุ่มหยุดเต้นไปวินาที คำพูดนั้นเหมือนเปิดเผยอะไรบางอย่างที่เขาไม่เข้าใจ แม่ชรากุมมือเขาแน่น ลูกต้องเข้มแข็งกว่าที่เคย เด็กหนุ่มพยักหน้าแม้หัวใจยังเต็มไปด้วยคำถาม ใครกันที่พูดเช่นนั้น และทำไมเขาถึงตกเป็นเป้าหมายเหมือนกับยาย รุ่งเช้าเสียงเคาะประตูดังอีกครั้ง เด็กหนุ่มรีบเปิดออก คราวนี้เป็นผู้ชายวัยกลางคนในชุดนักข่าวอิสระ เขายื่นแฟลชไดรฟ์มาให้ ในนี้มีทุกอย่างที่พวกเขาไม่อยากให้เปิดเผย เด็กหนุ่มมือสั่นรับแฟลชไดรฟ์มา นักข่าวมองตาเขาแล้วพูดเบาๆ แต่จงระวังเพราะความจริงบางอย่างมันอันตรายยิ่งกว่าคำโกหก จากนั้นเขาหันหลังเดินหายไปในตรอก เหลือเพียงความเงียบและคำถามมากมาย เด็กหนุ่มเสียบแฟลชไดรฟ์เข้าคอมเก่า ไฟล์จำนวนมากปรากฏขึ้น เป็นภาพถ่ายเอกสารและวิดีโอที่ไม่เคยเผยแพร่ หนึ่งในไฟล์คือภาพแม่ชราสมัยยังสาว เธอยืนอยู่ข้างชายในเครื่องแบบตำรวจระดับสูง แม่ชรามองภาพนั้นแล้วหน้าซีด ริมฝีปากสั่นไม่ มันไม่ควรกลับมาอีกแล้ว เด็กหนุ่มหันขวับยายรู้จักคนในภาพ แม่ชราน้ำตาไหลพรากแต่ไม่ตอบ ความลับที่เธอปิดไว้กำลังจะถูกเปิดเผย เด็กหนุ่มเปิดไฟล์วิดีโอต่อ ภาพเผยให้เห็นการประชุมลับเมื่อหลายสิบปีก่อน เสียงผู้ชัดเจน ปิดเรื่องนี้ซะอย่าให้ใครรู้ความจริงเกี่ยวกับเด็กคนนั้น เด็กหนุ่มขนลุกทันที เพราะคำว่าเด็กคนนั้นดูเหมือนหมายถึงตัวเขาเอง เขาหันไปหาแม่ชรา ยาย หมายความว่าอะไร แม่ชราก้มหน้าน้ำตาหยดลงพื้น เสียงสั่นเอ่ยเบาๆ ความจริงที่แท้จริง ลูกต้องพร้อมที่จะฟัง แม่ชรานั่งเงียบน้ำตาไหลอาบแก้ม เด็กหนุ่มมองภาพในคอมพิวเตอร์อย่างไม่เชื่อสายตา หัวใจเขาเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกมา ยาย บอกผมเถอะความจริงคืออะไร แม่ชราหายใจลึกเสียงสั่น เมื่อหลายสิบปีก่อนยายเคยทำงานให้ตำรวจระดับสูง ดวงตาของเธอเบิกกว้างด้วยความทรงจำที่หลอน ยายไม่ใช่เหยื่อคนแรกแต่ยายคือผู้เก็บความลับ เด็กหนุ่มฟังเงียบร่างแข็งทื่อ แม่ชราพูดต่อน้ำเสียงหนักอึ้ง ความจริงแล้ว พ่อแม่แท้ๆของลูกถูกพวกเขากำจัด เด็กหนุ่มสะดุ้งร่างกายชาวาบ เพราะพวกเขารู้เรื่องคอร์รัปชันและการฆ่าปิดปาก ไฟในห้องกระพริบเหมือนจะดับ เสียงหัวใจของเด็กหนุ่มดังก้องในหู หมายความว่า ผมเป็นลูกของใครกันแน่ แม่ชรากัดริมฝีปากน้ำตาเอ่อ ลูกคือทายาทของนายตำรวจที่พวกเขาเกรงกลัวที่สุด เด็กหนุ่มทรุดลงนั่ง ภาพทุกอย่างที่เคยสงสัยเริ่มเชื่อมต่อ พวกเขาตามล่า เพราะผมคือกุญแจที่จะเปิดโปงทั้งหมด แม่ชราพยักหน้า ใช่ความจริงมันอยู่ในสายเลือดของลูก ทันใดนั้นเสียงปืนดังขึ้นนอกบ้าน กระจกแตกกระจายเศษแก้วปลิวเกลื่อน เด็กหนุ่มรีบกอดแม่ชราไว้ เสียงตะโกนจากนอกบ้านออกมาเดี๋ยวนี้ แม่ชราผลักเขาเบาๆ หนีไปลูกต้องรอด เด็กหนุ่มส่ายหัวน้ำตาคลอ ไม่ยายอยู่กับผมมาตลอด ผมจะไม่ทิ้งยาย เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ประตูถูกถีบเปิดกระแทกผนัง ชายชุดดำบุกเข้ามาเต็มห้อง สายตาโหดเหี้ยมจ้องตรงมาที่เด็กหนุ่ม เด็กหนุ่มยืนขึ้นมือกำแฟลชไดรฟ์แน่น เขาตะโกนเสียงดัง นี่คือหลักฐานทั้งหมดถ้าพวกแกทำอะไรผม ความจริงจะถูกเผยแพร่ทันที ชายชุดดำหัวเราะเบาๆ แกคิดว่าพวกเราจะยอมแพ้แค่นั้นหรือ จู่ๆหน้าจอคอมก็สว่างขึ้นเอง วิดีโอถ่ายทอดสดปรากฏขึ้นโดยอัตโนมัติ ภาพและไฟล์ทั้งหมดกำลังถูกส่งออกไปทั่วโลกออนไลน์ ฝีมือของนักข่าวอิสระที่ให้แฟลชไดรฟ์ไว้ ตอนนี้ไม่มีใครหยุดมันได้แล้ว เสียงนักข่าวดังผ่านลำโพง ชายชุดดำตกใจรีบวิ่งเข้ามา แต่ฝูงชาวบ้านที่ได้ยินข่าวรีบแห่กันมาหน้าบ้าน เสียงตะโกนดังสนั่น ปล่อยพวกเขาเดี๋ยวนี้ กลุ่มคนจำนวนมากดันเข้ามาปะทะกับชายชุดดำ ความโกลาหลเกิดขึ้นรอบตัว เด็กหนุ่มจับมือแม่ชราแน่น แม่ชรามองหน้าเขาด้วยน้ำตา ลูกทำในสิ่งที่ยายไม่กล้าทำมาตลอดชีวิต เสียงของเธอสั่นแต่แฝงด้วยความภาคภูมิ เสียงไซเรนดังใกล้เข้ามา คราวนี้ไม่ใช่ตำรวจชุดเดิม แต่เป็นหน่วยพิเศษที่ได้รับคำสั่งจากศาลสูง พวกเขาบุกเข้ามาควบคุมตัวชายชุดดำทั้งหมด เสียงปรบมือและเสียงร้องดีใจดังขึ้น เด็กหนุ่มยืนนิ่งน้ำตาไหลลงแก้ม เขารู้ว่าเกมแห่งความจริงได้จบลงแล้ว แม่ชราพิงไหล่เขารอยยิ้มจางปรากฏบนใบหน้า ประเทศนี้อาจยังมีหวัง แต่ก่อนที่ผู้คนจะสลายตัว จอทีวีใหญ่ใจกลางเมืองกลับเปลี่ยนภาพอีกครั้ง คลิปใหม่ปรากฏขึ้น เป็นเสียงของผู้มีอำนาจที่สูงกว่าทุกคนที่ถูกจับ เรื่องนี้ยังไม่จบพวกแกเพิ่งเปิดประตูสู่อีกสงคราม ฝูงชนเงียบกริบสายตาทุกคู่จ้องไปที่จอ เด็กหนุ่มขนลุกสายตาแข็งกร้าว แม่ชรากุมมือเขาแน่น เธอพูดเบาๆ ลูก นี่คือเพียงจุดเริ่มต้นของเส้นทางจริงๆ เสียงผู้คนเริ่มตะโกนอีกครั้ง ครั้งนี้ดังยิ่งกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ประเทศทั้งประเทศสั่นสะเทือนด้วยพลังของความจริง เด็กหนุ่มเงยหน้ามองท้องฟ้า แสงอาทิตย์ส่องผ่านเมฆมืด รอยยิ้มเล็กๆปรากฏบนใบหน้าเขา เพราะเขารู้แล้วว่า แม้ความจริงจะเจ็บปวดเพียงใด แต่ไม่มีใครหยุดมันได้อีกต่อไป เขาก้าวไปข้างหน้ามือยังจับมือแม่ชรา เสียงฝูงชนดังก้องเป็นกำลังใจ และในใจเขามีเพียงประโยคเดียว ความยุติธรรม เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น